ลูกฤทธิยวนาลัย
ลูกฤทธิยวนาลัย
เป็นคนดี มีระเบียบวินัย ใฝ่ใจการเรียนรู้
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนฤทธิยวนาลัย
องค์กรแห่งการเรียนรู้คู่สถาบันการศึกษาไทยค่ะ
โรงเรียนฤทธิยะวนาลัย เป็นโรงเรียนขนาดพิเศษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 2 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2490 โดยพลอากาศโทหลวงเทวฤทธิ์ พันลึก
โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย มีวิสัยทัศน์ โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม สร้างเสริมพหุปัญญา พัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21
บริหารจัดการโดยใช้รูปแบบฤทธิยะโมเดล ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ผ่านกระบวนการ PDCA ในการขับเคลื่อนสู่ความเป็นเลิศ ตอบสนองวิสัยทัศน์พันธกิจของโรงเรียน ส่งผลให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ภายใต้การบริหารงานของ ดร.สุมนา ธิกุลวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย นายปรินทร์ ชาโท รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวศิวรัย สวัสดิ์รักษา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวสรประภา สิริภัทรวิทย์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ และนายนพดล อารมณ์รัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล
โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 รวม 98 ห้องเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การจัดการเรียนการสอนแบ่งเป็นห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ Gifted ห้องเรียนเตรียมทหาร ห้องเรียน EP English Program และห้องเรียนปกติ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การจัดการเรียนการสอนแบ่งเป็นห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ Gifted ห้องเรียน IP International Program และห้องเรียนปกติ ซึ่งแบ่งเป็นแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลป์คำนวณ และแผนการเรียนศิลป์ภาษา
และนอกจากนี้โรงเรียนของเรามีการพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนอีกด้วยค่ะ
โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนานักเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า วิชาการ งานพัฒนา กีฬาดี สามัคคี มีวินัย อัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกฤทธิยะเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ เอกลักษณ์ของโรงเรียน ลูกเสืออากาศกองแรกของเอเชียอาคเนย์
คำขวัญประจำโรงเรียน ลูกฤทธิยะวรรณาลัย เป็นคนดี มีระเบียบวินัย ใฝ่ใจการเรียนรู้ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นสาเก สีประจำโรงเรียน คือ สีฟ้า เหลือง สิ่งสักการะของโรงเรียน คือ พระพุทธฤทธีศรีกาญจนาภิเษก หรือหลวงพ่อฤทธิยะ
โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน เหมาะสมกับบริบท สอดคล้องกับนโยบาย สนองความต้องการของชุมชน และมีแผนพัฒนาการศึกษา แผนกลยุทธ์ ธรรมนูญโรงเรียน แผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบฤทธิยะโมเดล ใช้วงจรคุณภาพ PDCA ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา รูปแบบการบริหาร 7 ประการ ประกอบด้วย R Responsibility การเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของบุคลากรทุกฝ่าย โรงเรียนมีการวางแผนการดำเนินงาน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ โดยการนำข้อมูลจากแผนพัฒนารายบุคคล ID Plan มาพิจารณาและวางแผนการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการ PDCA I Innovation การพัฒนานวัตกรรมทางการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมศักยภาพ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการเรียนรู้ เกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็ว มีแรงจูงใจในการเรียน ทำให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสูงสุดกับผู้เรียน T ทีม การทำงานเป็นทีม โดยเน้นการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบจากทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียน T เทคโนโลยี การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา และการเรียนการสอน จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการเรียนรู้ได้แก่ระบบ DMC ระบบ SGS ระบบ School ICT และระบบฤทธิยะ Information System www.rithiya.ac.th ดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน I Integration การนำหลักการบูรณาการมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งระบบ Y Young Generation การพัฒนาครูให้มีความทันสมัย มีทักษะตามศตวรรษที่ 21 และการฝึกประสบการณ์ให้ครูรุ่นใหม่ พัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากร เข้ารับการอบรมและศึกษาต่อตามความสนใจ A Assurance การจัดระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และเตรียมรับการประเมินภายนอก นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้มีความสะดวก สะอาด มั่นคง ปลอดภัย เหมาะสมต่อการเป็นแหล่งเรียนรู้ การดำเนินการโรงเรียนเน้นการมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย สอดคล้องกับนโยบายการปฏิรูปการศึกษา ที่มุ่งเน้นให้โรงเรียนเป็น Smart School จากการบริหารภายใต้ฤทธิยะโมเดล ส่งผลให้โรงเรียนมีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ